นิ้วมือสามารถจะบอกได้นะครับว่าเราเป็นผู้ที่มีบุญวาสนาที่จะมาสร้างบารมี หรือคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือจะมีข้อนิ้วมือแบบไหน เดี๋ยววันนี้ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ สวัสดีท่านผู้มีพระคุณทุกคนของผมนะครับ และท่านที่ มีบุญบารมี หรือมีกากบาทกลางฝ่ามือ หรือผู้ท่านที่ได้ถูกเลือกมาให้มาสร้างบุญบารมีนะครับ วันนี้รายการบิ๊กหามาเล่าจะมาพูดถึงเรื่องข้อนิ้วมือที่จะบอกว่าคุณเป็นคนที่ถูกเลือกให้มาสร้างบุญบารมี หรือว่าเป็นผู้ที่ถูกเลือกให้มาทนุบำรุงศาสนาหรือเปล่าเนี่ย แต่ก่อนอื่นเนี่ยโปรดเมตตากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ แล้วก็ ส่วนใครจะเมตตาอุดหนุนสินค้าเทียนหอมของผมก็จะมีเทียนหอมชานเดิลนะครับ มีไข่ถั่วเหลือง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วใส่น้ำมันเสกลมหงไปด้วย ตอนนี้แถมแหวนพญานาคเรียกทรัพย์อยู่นะฮะ มีจำนวนจำกัดขวดละสองร้อยบาทเอง ค่าส่งห้าสิบบาทนะครับ หรือจะเป็นเทียนหอม ชุดชานนะครับ ชุดคณะทรัพย์หนึ่งครับ แล้วก็คณะทรัพย์สองนะครับ ชุดละสี่ร้อยห้าสิบส่งฟรีนะครับ ก็คนที่ร่วมรับชมคลิปและกดติดตามคลิปได้กับได้ร่วมสร้างบารมีสร้างแดนเทพแดนธรรมที่กาญจนบุรีโดยที่ไม่ต้องบริจาคไม่ต้องโอนเงินมาเลยนะครับ การที่ผมให้ทุกคนได้ความรู้ได้รับชมคลิปแล้วยังได้ร่วมสร้างบุญบารมีด้วยเนี่ยถือว่า เป็นสิ่งที่ ได้ประโยชน์กันทั้งสองฝ่ายนะครับ คือทุกคนก็ได้ความรู้ด้วยผมก็ได้เผยแผ่บุญบารมีของทุกคนให้ได้รับรู้ด้วยว่าทุกคนมีบุญบารมียังไง วันนี้ผมจะให้ทุกคนมาดูนิ้วสองนิ้วคือนิ้วชี้กับนิ้วกลางนะครับ นิ้วชี้กับนิ้วกลางเนี่ยมันสามารถจะบอกได้นอกจากลายมือนะครับ บางคนบอกมีการประกาศฝ่ามือแล้ว มันอะไรที่จะสามารถบอกได้อีกไหมว่าเราเป็นผู้ที่ถูกเลือกมาสร้างบุญบารมี หรือทนุบำรุงศาสนานะครับ ก็คือจะมีที่ข้อนิ้วนะครับ ซึ่ง ก่อนอื่นเนี่ยให้เอานิ้วดูนิ้วชี้ก่อนละกันนะครับ ก็คือในนิ้วเนี่ยนิ้วชี้เนี่ยจะมีอยู่สามข้อ ก็คือเส้นข้อเนี่ยก็คือเส้นที่แบบว่ามัน เอาเอานับตั้งแต่ที่มันล้อมนะฮะ มันจะดูมันมีสองอัน แต่เอาเอาอันที่เริ่มนับตั้งแต่ว่าเส้นข้อที่มันล้อมตรงนี้นะฮะ ให้เอาไม้บรรทัดมาฮะ ก็คือมันจะมีข้อที่หนึ่ง อันนี้คือข้อที่หนึ่งนะฮะ ข้อที่สอง ข้อที่สามนะครับ ถ้าเราวัดแล้วเนี่ย ถ้าข้อที่หนึ่งตรงเนี้ย มันสั้น สั้น สั้นกว่าสองข้อนี้ สั้นกว่าข้อที่สองนี่ข้อที่สามเนี่ย หมายถึงว่าคนที่มีข้อที่หนึ่งสั้นเนี่ย หมายถึงเป็นคนที่จะสนใจเรื่องวัตถุและเหตุและผลนะฮะ จะไม่ค่อย มีความเชื่อในศาสนาเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับว่าจะมองในเรื่องว่าถ้าไม่มีอะไรพิสูจน์ได้ก็จะไม่ค่อยเชื่อหรือศรัทธาในศาสนาเท่าที่ควร แต่คนที่มีข้อที่หนึ่งสั้นก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นคนที่ไม่นับถือศาสนานะครับ คนที่มีข้อที่หนึ่งสั้นกว่าข้อที่หนึ่งข้อข้อที่สองที่สามเนี่ย ถ้าบางทีดวงชะตาชีวิตมันมีการพลิกผันมีขึ้นมีลง แล้วเขาได้รู้อะไรบางอย่าง สักวันหนึ่งเขาอาจจะมาศรัทธาในพุทธศาสนาแล้วกลายเป็นคนที่ใจบุญสุนทานและสร้างบารมีได้ในอนาคตเหมือนกันไม่ใช่ว่าข้อที่หนึ่ง สั้นแล้วจะไม่สนใจศาสนาแต่ว่าบางทีเขาจะสนใจในเรื่องเหตุและผลก่อนหลักเหตุผลก่อนหรือสนใจที่วัตถุก่อนที่จะเชื่องมงายในศาสนาส่วนคนที่มีข้อที่หนึ่งอันนี้นะฮะวัดมาโดยตั้งแต่ปลายนิ้วจนถึงข้อนี้นะฮะข้อที่หนึ่งเนี่ยถ้ายาวยาวกว่าข้อที่สองที่สามเนี่ย หมายถึงว่าคนพวกนี้จะสนใจในเรื่องศาสนาความเป็นไปของศาสนาสนใจศึกษาธรรมะอะไรพวกนี้และเชื่อมั่นในเชื่อในศาสนาต่างๆของที่ตัวเองศรัทธานับถือนะครับส่วนถ้า อ่าข้อที่สองเนี่ยถ้าข้อที่สองนี้ อ่ายาวยาวกว่าข้อที่หนึ่งนะฮะข้อที่สองตรงนี้นะฮะถ้าวัดแล้วเนี่ยข้อที่สองนี่ยาวยาวกว่าข้อที่หนึ่งและยาวกว่าข้อที่สามเนี่ยหมายถึงคนที่มีข้อที่สองยาวเนี่ยเป็นคนที่มีความมุ่งมั่น มีความอดทนมีความพยายามที่จะทำในสิ่งที่ตัวเอง ตั้งความหวังไว้หรือมีปฏิปณิธานอะไรบางอย่างไว้ว่าจะต้องทำให้ได้เขาจะพยายามทำให้สำเร็จไม่ว่าจะลำบากยากลำบากหรือ ยากยากแค้นแค่ไหนเขาไม่กลัวนะฮะเขาก็จะพยายามมุ่งมั่นทำให้สำเร็จนะฮะแล้วถ้าสมมติข้อที่สามตรงนี้ ยาวยาวยาวกว่าข้อที่สองและข้อที่หนึ่งนะฮะข้อที่สามนี้ยาว แล้วตรงนี้เนินพฤหัสตรงนี้นูนอิ่มหมายถึงคนพวกนี้คนที่มีข้อตรงนี้ยาวที่สุดเนี่ยนะฮะยาวกว่าสองข้อเนี่ยเป็นคนที่ชอบบงการมีความหยิ่งทะนงในตัวเองและเป็นคนที่กระตือรือร้นที่จะ ประกาศให้คนอื่นรู้ว่าตัวเองมีความสามารถมีอะไรจนบางคนเขาบางคนอาจจะไม่ยอมรับนับถืออะไรอย่างนี้และเป็นคนที่ถ้าตัวเองเนี่ยศรัทธาของตัวเองแล้วจะไม่สนใจคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย และบางทีอาจจะกลายเป็นคนที่อาจจะไม่ศรัทธาศาสนาที่คนอื่นศรัทธาด้วยซ้ำถ้าตรงนี้ อ่ายาวยาวกว่าสองและหนึ่งนะฮะถ้าอันที่สามยาวและตรงนี้นูนนะฮะหรือจะเป็นพวกประเภทว่าบางทีถ้าตัวเองศรัทธาในสิ่งไหนตัวเองแล้วก็จะไม่สนใจของคนอื่นจะมั่นใจของตัวเองนะฮะ แล้วมาดูว่า คนที่ถูกเลือกหรือมีกากบาทกลางฝ่ามือเนี่ยส่วนใหญ่ตรงนี้ข้อแรกนี้จะยาวกว่าข้อที่สองและที่สามนะฮะแล้วมาดูนิ้วกลางนะครับถ้าเรามาดูนิ้วกลางถ้าข้อที่หนึ่งของนิ้วกลางนี้นะฮะเราวัดแล้วตั้งแต่ปลายนิ้วจนถึงตรงเส้นข้อนี้นะครับถ้าข้อที่หนึ่งนี้ยาวยาวกว่าข้อที่สองและยาวกว่าข้อที่สามเนี่ยถ้ายาวมากเนี่ยเป็นคนที่ยาวมากๆยาวแบบยาวผิดปกติเงี้ยคือเป็นคนที่อาจจะคนก็ ชอบเก็บตัวนะฮะแล้วก็เป็นคนที่บางครั้งมองโลกในแง่ลบหรือบางทีก็อาจจะมองโลกในแง่ที่รู้สึกว่าอ่ามันไม่ดีมีสิ่งไม่ดีอะไรอยู่และเป็นคนที่ชอบทำตัวลึกลับ เป็นคนที่รู้สึกว่า จะสนใจเรื่องพลังเหนือธรรมชาติ บางคนกลายเป็นพวกที่เล่นแร่แปรธาตุเป็นคนที่ ชอบสนใจไสยศาสตร์หรือเรียนคาถาอาคมเป็นพวกมีคาถาอาคมมากเกินไปจนบางครั้งกลายเป็นเหมือนกับพวก หมอผีหมออะไรที่เป็นลักษณะเหมือนกับพวกบ้าวิชาอาคมถ้าจิตใจไม่เข้มแข็งนะฮะจะกลายเป็นทาสของคนที่มีพลังเหนือธรรมชาติไปเลยถ้าคนที่มีข้อที่หนึ่งของนิ้วกลางเนี่ยยาวผิดปกตินะครับแต่ถ้ายาวไม่ได้ยาวผิดปกติยาวกว่าข้อที่สองกับข้อที่สามพอสมควรหมายถึงคนคนที่มีข้อนิ้วข้อแรกนะฮะยาวพอสมควรไม่ได้ยาวมากจนโดดเกินไปนะฮะแต่ว่าข้อที่หนึ่งยาวกว่าข้อที่สองที่สามของนิ้วกลางนะหมายถึงคนพวกนี้ก็จะมีความสนใจในศาสตร์เหนือธรรมชาติและมีความสนใจที่จะอ่า เขาเรียกว่า เหมือนกับมุ่งมั่นเกี่ยวกับทนุบำรุงศาสนาแล้วก็เป็นคนที่ยึดมั่นในศาสนาทำทุกวิถีทางเพื่ออุทิศเพื่อศาสนาเป็นคนที่ยอมทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อช่วยเหลือมนุษย์หรือทุ่มเท เพื่อจะช่วยเหลือมนุษย์ที่รู้สึก ยากลำบากอะไรอย่างเงี้ยคือง่ายๆว่าเป็นคนที่ยอมเสียสละตนเองเพื่อให้ผู้อื่นได้ดีหรือหรือหรือสามารถจะช่วยคนอื่นให้พ้นทุกข์ได้ถ้าตัวเองมีความสามารถถ้าหมายถึงว่าข้อที่หนึ่งเนี่ย มันยาวกว่าข้อที่สองที่สามนะดังนั้น ถ้าบอกว่าคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือเนี่ยควรจะมีข้อที่หนึ่งทั้งนิ้วชี้ ยาวสมมติยาวกว่าข้อที่สองที่สามและนิ้วกลางข้อที่หนึ่งยาวกว่าข้อที่สองที่สามคนพวกนี้คือคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือก็จะเป็นคนที่มีข้อทั้งนิ้วชี้และนิ้วกลางเนี่ยยาวกว่าข้อที่สองที่สามหมายถึงคนพวกนี้จะเชื่อเชื่อในพุทธศาสนา และเป็นคนที่เหมือนพรหมลิขิตเทพหรือว่าถูกลิขิตมาให้มาสร้างบุญบารมีทนุบำรุงศาสนาต่อไปและยอมรับว่า ทุกอย่างมันเป็นกฎแห่งกรรมทุกอย่างมันเป็นผลแห่งการกระทำหรือกรรมถูกลิขิตมาอะไรอย่างนี้ แต่ถ้าคนคนที่ข้อที่สองของนิ้วกลางเนี่ยยาวกว่าข้อที่หนึ่งถ้าอันนี้ข้อที่สองนี่นะฮะยาวกว่าข้อที่หนึ่งและยาวกว่าข้อที่สามหมายถึงคนคนประเภทนี้ เป็นคนที่ชอบทำงานอยู่ข้างนอกไม่ชอบอยู่บ้านชอบ ธุรกิจหรือการงานต่างๆเนี่ยจะอยู่นอกภายนอกตัวบ้านหรือกลางแจ้งอย่างเช่นพวกชาวไร่ชาวสวนพวกอ่าพวกช่างพวกก่อสร้างพวกทำธุรกิจอสังหาพวกจัดสรรที่ดินพวกอะไรที่เกี่ยวกับพวกทำธุรกิจกลางกลางแจ้งอยู่ตลอดอะไรอย่างเงี้ยกลางไม่ชอบอยู่บ้านไม่ชอบอยู่กับที่นี่ดีกว่าไม่ชอบอยู่ในร่มอย่างนี้ดีกว่านะครับ แล้วถ้าคนที่มี ข้อที่สามอันนี้ของของของนิ้วกลางเนี่ยข้อที่สามเนี่ย ยาวกว่ายาวกว่าข้อที่สองและที่หนึ่งตรงนี้นะฮะข้อตรงนี้ถ้าข้อข้อที่นิ้วกลางข้อที่สามยาวกว่าสองคันเนี้ยหมายถึงคนพวกนี้เป็นคนที่สนใจแต่วัตถุ และ ที่ดิน บ้านทุกอย่างที่เกี่ยวกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์เป็นคนที่สามารถจะทำธุรกิจสนใจแต่เรื่องธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ สนใจแต่เรื่องวัตถุที่ดีๆหรูๆหรูหราอะไรพวกนี้แต่จะทำแล้วจะประสบความสำเร็จหรือรวยหรือมีเงินมีทองหรือกำไรมากมายอันนั้นก็ต้องมาดูลายมือต่อแต่คนที่มีข้อที่ที่สามของนิ้วกลางเนี่ยยาวยาวและหนากว่าข้อที่สองและข้อที่หนึ่งพวกนี้คือเป็นคนที่สนใจเรื่องวัตถุสนใจเรื่องบ้านและที่ดินสนใจเรื่องอสังหาริมทรัพย์ มากกว่าดังนั้นคนที่มีสรุปคือคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือหรือคนที่ ถูกเลือกมาเนี่ยจะมีข้อที่หนึ่งอันนี้ กับนิ้วกลางสองนิ้วชี้นิ้วกลางเนี่ยยาวกว่าทั้งสองข้อ หมายถึงคนพวกเนี้ย อันนี้เขาจะสนใจเรื่องศาสนาทุนศาสนาและยอมเสียสละตัวเองเพื่อทุ่มเทให้กับศาสนาหรือยอมเสียสละตัวเองเพื่อช่วยเหลือหรือแนะนำคนอื่นมนุษย์คนอื่นหรืออ่าช่วยเหลืออ่าประชาชนอะไรอย่างเงี้ยถ้าตัวเองทำได้นะฮะอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับลองไปลองไปดูกันนะครับเป็นความรู้นะครับก็วันนี้รายการบิ๊กหามาเล่าก็กราบขอบพระคุณคนนะครับที่เมตตาอุตส่าห์รับชมคลิปและกดติดตามคลิปนะก็ขอให้ผลบุญกุศลนี้ที่ได้ร่วมสร้างบารมีกับผมช่วยทุกคนร่ำรวยมีเงินมีทองถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งทุกคนนะครับขอบพระคุณครับ